นี่ก็คืออีกหนึ่งเหรียญนะคะ ที่เราตั้งใจนำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเหรียญ 10 บาทนะคะ อยู่ที่ราคาเหรียญละ สองพัน บาทนะคะ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me with your love.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Saorad Channel เหมือนเดิมทุกวันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาทุกท่านมาพบกับเหรียญ สิบ บาท สอง เหรียญ สอง ปีพศนะคะ ซึ่ง สอง เหรียญ สอง ปีพศนี้นะคะ ก็มีความแตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยอดการผลิตราคานะคะ แม้กระทั่งราคาที่เหรียญที่ผ่านการใช้งานมานะคะ ก็ยังมีราคาค่อนข้างสูงนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงมีราคาสูงนะคะก่อนที่เราจะไปรับชมข้อมูลของเหรียญสองเหรียญนี้นะคะ เราก็อยากจะตอบคำถามนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะว่า ทำไมเราถึงไม่บอกแหล่งที่ค้าขายของเหรียญนะคะ เราไม่สามารถเราก็ขอแจ้งเลยนะคะ ว่าเราไม่สามารถที่จะบอกทุกท่านได้นะคะว่าแหล่งไหนร้านไหนนะคะที่ทำการรับซื้อนะคะ ส่วนทางช่องของเรารับซื้อเหรียญที่เราประกาศรับซื้อนะคะ ไม่ได้หมายความว่าช่องอื่นหรือร้านอื่นเขาจะรับซื้อด้วยนะคะ เราซื้อเฉพาะทางช่องของเรานะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเข้าใจตรงกันด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเหรียญที่เราประกาศรับซื้อไปขายให้คนอื่นนะคะ เขาก็จะไม่ซื้อสุดท้ายนะคะ ทางเป็นทางช่องของเราที่โดนด่านะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ รับฟังข้อมูลและก็รายละเอียดให้ตรงกันด้วยนะคะ ว่าเรารับซื้อเฉพาะช่องของเรานะคะ ไม่ได้บอกให้ทุกท่านไปขายที่ช่องอื่นนะคะ แล้วจะมาโทษเราไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ขอฝากทุกท่านไว้ด้วยนะคะ เรามาพบกับเหรียญ สิบ บาทเหรียญแรกกันก่อนเลยนะคะ นี่ก็คือเหรียญ สิบ บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ ยอดการผลิตของเขานี่คะจะมียอดเท่าไหร่และราคาการประเมินของเขาเท่าไหร่นะคะ เรามาดูรายละเอียดของเหรียญกันก่อนค่ะ เหรียญ สิบ บาทนะคะ ก็เป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีนะ วงขอบนอกมีเฟืองจักรสลับเรียบ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะคะ เรามาดูลวดลายด้านหน้าของเหรียญกันค่ะ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะคะ นี่ก็คือลักษณะของเหรียญด้านหน้านะคะ เรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะกลางเหรียญมีรูปพระปรางวัดอรุณภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีอักษรเบลซึ่งมีความหมายบอกราคาว่าสิบเบื้องล่างมีเลขบอกราคาสิบนะคะโดยมีทั้งเลขไทยและก็เลขอาราบิกนะคะโดยมีคำว่าบาทคั่นอยู่ระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าวด้านขวามีข้อความว่าประเทศไทยด้านซ้ายมีปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าพศนะคะ นี่ก็คือรายละเอียดและก็ รายละเอียดของเหรียญไม่ว่าด้านหน้าด้านหลังนะคะ ข้อมูลที่เราได้มาของเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะคะเราก็จะได้ข้อมูลมาจาก ราชกิจจานุเบกษาเล่มหนึ่งร้อยห้านะคะตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะคะก็คือวันที่ยี่สิบสามกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเหรียญเหรียญนี้มี ยอดการผลิตกันเท่าไหร่นะคะ เหรียญ สิบ บาทปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมยอดการผลิตอยู่ที่ หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญนะคะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะนี่ก็คือราคาของเหรียญ ยู เอ็น ซี นะคะซึ่งก็มีการประเมินเอาไว้แล้วนะคะ นี่ก็คือเหรียญสิบ บาทนะคะที่มีราคาสูงนะคะเรามาดูอีกหนึ่งเหรียญค่ะ นี่ก็คืออีกหนึ่งเหรียญนะคะที่เราตั้งใจนำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะนั่นก็คือเหรียญสิบ บาทปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะน้ำหนักเขาก็จะอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะคะยอดการผลิตอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญนะคะราคานะคะอยู่ที่ราคาเหรียญละ สองพัน บาทนะคะซึ่งก็เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะคะนี่ก็คือด้านหน้าของเหรียญปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังของเหรียญปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี้นะคะจะเขาจะมีความโดดเด่นนะคะนั่นก็คือเขาจะมีขอบนิกเกิลสีทองที่ค่อนข้างนูนและก็ใหญ่ชัดเจนมากนะคะนี่ก็คือความโดดเด่นของเขานะคะซึ่งเหรียญนี้นะคะจะมีการ ผลิตออกมาน้อยนะคะซึ่งก็เป็นอันดับสองจากเหรียญปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะคะก็จะเป็นเหรียญปีนี้เลยนะคะที่มียอดการผลิตน้อยนะคะ เป็นอันดับสองของเหรียญสิบ บาทที่มียอดการผลิต นะคะ ที่เราจะไม่นับเอาเหรียญปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะคะคือเหรียญปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบสามนี้นะคะเขาคือเป็นเหรียญที่ทำการผลิตขึ้นมาเพื่อจะเอาไปแสดงในนิทรรศการเหรียญกษาปณ์ไทยนะคะที่ประเทศ ต่างประเทศนะคะซึ่งก็เลยมียอดการผลิตที่น้อยนะคะซึ่งเราก็ตัดออกไปเลยนะคะถือว่าไม่มีแล้วในประเทศไทยนี้นะคะก็จะเป็นเหรียญปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะที่มียอดเป็นอันดับที่สองนะคะ ส่วนเหรียญเหรียญนี้นะคะ ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ เขาก็จะมีกฎเกณฑ์นะคะ กฎเกณฑ์ในการรับซื้อของเหรียญเหรียญนี้นะคะ เพราะว่าเงื่อนไขต่างๆนะคะ ของเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว ถ้าเขาประกาศรับซื้อนะคะ เขาเขาจะดูสภาพของเหรียญนะคะ สภาพของเหรียญว่ามีการขัดผิวหรือเปล่านะคะ เพื่อผิวของเหรียญนะคะ จะอยู่ในสภาพเดิมนะคะ ถ้ามีการขัดผิวมากนะคะ เขาก็จะกดราคาลงไปอีกนะคะ ส่วนมากนะคะ เหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนะคะ ที่เป็นเหรียญกระสาบของเราทุกทุกวันที่เราใช้นะคะ ก็อาจจะมีรอยขนแมวหรือไม่ก็ขอบบิ่นบางเล็กน้อยนะคะ นี่ก็คือมันเป็นลักษณะธรรมชาติของเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้แทบทุกเหรียญนะคะ ที่ทำการรับซื้อมาก็จะมีเยอะนะคะ ซึ่งเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี้นะคะ เราก็ได้มีการประกาศรับซื้อเหรียญขึ้นมานะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ทาง เอฟ ซี เราได้ทำการซื้อขายกับเรานะคะ ส่วนในคลิปนี้นะคะ เราก็มีความต้องการนะคะ ก็คือเหรียญ ห้า บาทนะคะ ก็คือเหรียญ ห้า บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ ซึ่งก็เป็นเหรียญชนิดหนานะคะ อีกหนึ่งเหรียญนะคะที่เพิ่มขึ้นมานะคะ นั่นก็คือเหรียญ ห้า บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ที่เราทำการรับซื้อนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ รับชมข้อมูลนะคะ รับชมคลิปนี้แล้วก็กรุณารับชมข้อมูล รับฟังกันดีๆนะคะ ว่าเราประกาศเพิ่มนะคะ จากเหรียญ สิบ บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ ที่เราทำการประกาศรับซื้ออยู่ตอนนี้นะคะ นั่นก็คือเหรียญ สิบ บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ปีเหรียญ ห้า บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ชนิดหนานะคะ ส่วนที่เราเพิ่มขึ้นมานะคะ นั่นก็คือเหรียญไส้แตกนะคะ นั่นก็คือเหรียญ สิบ บาทปีไหนก็ได้นะคะ ขอให้เป็นไส้แตกตามลักษณะที่เราดังกล่าวนะคะ และสุดท้ายนะคะ คือเราต้องการรับเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญนะคะ นั่นก็คือเหรียญ ห้า บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ชนิดบางนะคะ ตัวบางของรัชกาลที่เก้านะคะ ถ้าท่านใดมีนะคะ ก็ส่งรูปถ่ายมาให้เราดูได้เลยนะคะ ที่อยู่อะไรเราก็จะแจ้งไว้ในคลิปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านรับชมข้อมูลให้ดีนะคะ ก็คือเหรียญประกาศอีกครั้งนะคะ ก็เหรียญ ห้า บาทชนิดบาง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ที่เราทำการรับซื้อเพิ่มขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากทุกท่านไว้เช่นเคยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งสั่นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ